สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊ตู้ก็จะมาทำอาหารละกันนะคะ ก็เที่ยงนี้ตุ๊ตู้ก็จะมาทำแกง หอย อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนได้เลยว่าตุ๊ตู้รู้ว่า บางคนที่เมืองไทยเราก็ถือนะคะ ว่าเราไม่กินหอยนะ เราถือจริงๆ แต่ที่เวียดนามก็เหมือนกันนะ บางคนก็ถือบางคนก็กินนะคะ แต่ตู้ไม่ถือนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงหอยว่าเราทำเป็นยังไงนะคะ การกระทำนะคะ เราก็ อืม เราก็จะไปทำแกงนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปดูว่ามัน เราต้องเตรียมอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ การทำแกงหอยเราก็จะเป็นภาษาเวียดนามมันมีชื่อว่า แกง ốc chuối นะคะ ก็คือเป็นแกงหอยกับกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมนี้เราเราที่ลวกกล้วยมันยังดิบอยู่นะคะ ยังไม่สุก แล้วก็เราอันนี้จะตู้ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไม่ให้มันดำนะคะ อันนี้เราทำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อันนี้ตุ๊ตู้ไปซื้อมานะคะ ซื้อหอยหอยเนี้ยแล้วเขาเอาออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำหอยด้วยนะคะ นี่ น้ำหอยนะคะ แล้วก็เครื่องเราที่ปรุงก็มันจะมีอะไรเนาะ เป็นอันเนี้ย ผักนะคะ ภาษาเวียดนามก็คือเตียโต นี่ เซาโหง แล้วก็ มุยเตา อ่า แล้วก็ลาโลด โอเคนะที่แค่นี้แหละนะ จริงๆมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันแหละ มันต้องมีใบมังทรง อะไรแต่ก็เราก็กินง่ายไม่ต้องเยอะนะคะ เอาง่ายๆแบบนี้ ตอนนี้ตุ๊กตู้ที่ไปทำนะคะ ต้องไปล้างสะอาดก่อนนะคะ ตอนแรกก็เราต้องต้มอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ กล้วยเนี้ยเราต้องต้มขึ้นก่อนให้มัน ไม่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 ฟาดอะไรเงี้ย ตุ๊กก็ไม่รู้จะพูดเป็นยังไงนะ อ่ะเราจะไปต้มอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาต้ม อันนี้ขึ้นแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ใส่น้ำไป โอเคนะ เราต้มให้น้ำมันเดือดแล้วก็เราเอาไปล้างนะคะ โอเค เราจะมาดูกันว่าเดือดแล้วหรือเปล่า โอเคนะ เราแค่เอาแค่นี้นะคะ เราต้มแค่นิดเดียวนะคะ เราจะเอาไปล้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาคั่วหอยนะคะ อันนี้ตุ๊ตู้ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะคะ เราจะคั่วขึ้นก่อนนะคะ ได้กันเลย โอเค แล้วก็เราใส่หอมไปก่อนนะคะ ไปกัน โอเค ตอนนี้หอมเราได้แล้วนะคะ เราก็ใส่หอยเข้าไปนะคะ แล้วก็เราจะใส่ ใส่อะเกลือนะคะ เกลือ คนอร์นะคะ โอเคเราต้องคั่วอันนี้ขึ้นก่อน เพราะว่าแรกก็เราเราต้องพวกอะไรนะ รสชาตินี้มันเข้าในตัวหอย แล้วก็สองก็มันให้มันไม่ไม่มีกลิ่นนะคะ โอเคเราต้องรออันนี้ให้น้ำมันแห้งไปหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมีเยอะ ตอนนี้อันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาลง ตอนนี้นะคะอันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาลง แล้วก็เรา เราจะคั่วอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ คั่วกล้วยนะคะ เราก็ใส่เกลือไปอีกสักนิดนะคะ แล้วก็กระนอด้วยนิดเดียว โอเคค่ะ เราต้องรอนะคะคั่วอันนี้ให้มัน นิ่มๆหน่อยแล้วก็เราเราจะใส่หอยเข้าไปนะคะ หอยนี่นี่คั่วเสร็จเรียบร้อย โอเคตอนนี้ได้นะคะน้ำให้แล้วก็เราจะใส่ ใส่ อันนี้เข้าไปด้วยนะคะหอย ผสมกันนะคะ โอเคแล้วก็เราจะใส่ เอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ ใส่น้ำเลย ไว้แป๊บหนึ่งให้มันแห้งหน่อย เราไม่ได้ โอเคได้นะคะตอนนี้ เราก็จะมาใส่น้ำหอยเข้าไป อันนี้น้ำหอยนะคะ แล้วก็ยังเผื่อแบบที่ว่ามันไม่พอเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มน้ำร้อนไปอีกสักนิดนึงนะคะ เอ่อตอนนี้เราจะต้มให้มันน้ำมันเดือดนะคะ โอเคแล้วก็ส่วนอันนี้ดูที่ ทำอาหารให้น้องกินวันนี้น้องกินเนื้อไก่กับ อันนี้นะคะ ภาษาเวียดนามก็คือบีดอนะคะ ใส่ไปต้องทำให้มันสุกก่อน เราต้องเชอตอนที่น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ส่วนผักนี้เราจะไม่หั่นอ่อนนะคะอันนี้เราจะเอาไว้ใส่ตอนที่ แกงมันสุกนะคะ อันนี้เป็นพวกหอมเป็นเครื่องปรุงนะคะ จะใส่ตอนที่แกงสุกเลย อันนั้นเราต้องต้มให้มัน ให้มันเปื่อยหมดนะคะ ทั้งกล้วยนะ ให้มันเปื่อยหมด แล้วก็เรา จะได้แกงแล้วก็ใส่อันนี้ไปแล้วก็เสร็จนะกินง่ายๆนะ โอเคนะ เราจะมาดูว่ามันเดือดแล้วหรือเปล่า โอ้โห น้ำเดือดแล้วนะคะ เราต้องต้มให้มันเปื่อยนะคะ ตอนนี้เราจะให้ไฟมันอ่อนๆนะคะปิดไฟ อันนี้เราต้องต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีนะ น้ำมันก็จะเปื่อยเองนะคะ แล้วก็ใส่หอมเข้าไปก็เรียบร้อยนะคะ โอเคนะ ตอนนี้เราจะมาดูว่ามันเปื่อยแล้วหรือเปล่านะ ว่าผ่านไปหลายนาทีแล้วก็น่าจะเปื่อยอยู่นะ เราต้องนิ่งให้มันเปื่อยกว่านี้นะคะ ไม่เปื่อยเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้อง ต้มต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราชิมมาดูว่าได้หรือเปล่านะคะ โอเคนะ เราจะเอาแบบนี้นะคะ ด้านนี้มันเปื่อยออกหมดแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผักเข้าไปนะคะ แป๊บหนึ่งเราก็ใส่นะคะ แค่นี้นี่นะ นี่อันนี้ก็คือเป็นแกง แกงหอยกับกล้วยหอมนะคะ ภาษาเวียดนามก็คือแกง เอาช่วยนะคะ ก็คือทำง่ายๆ แล้วก็ใส่อันนี้ไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ผักมันมัน สุกเร็วมาก เราก็เลยตอนที่เราจะกินเราก็ค่อยใส่นะคะ เพราะใส่ตอนนี้มันก็จะ สุกเกินไปนะคะ โอเคนะ เราต้องตัดนะคะ โอเคค่ะ เพราะว่าสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊ตุ๊ก็มาทำคลิปเป็นทำอาหารเป็นแกง แกงหอยกล้วยหอมนะคะ ยังไงก็ คนไหนที่เมืองไทยเรากินแกงหอยก็ลองไปทำดูนะคะ ที่จริงมันมันมันก็ต้องมีเยอะมากกว่านี้แหละ แต่ว่าที่บ้านเรากินง่ายๆก็เลยเอาทำเป็นที่บ้านของเราทำดีกว่าเงี้ย ตุ๊ตุ๊ก็บอกว่าแบบนั้นนะคะ ยังไงก็ เอ่อต้องขอให้ทุกคนไหนเราไม่กินหอยเราถือนะ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าตุ๊ตุ๊ทำอย่างเงี้ยก็เป็นแบบที่อาหารทุกคนกินทั่วไปเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ตุ๊ตู้แค่ทำแกงหอยเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ตุ๊ตู้ด้วยนะคะ ดี เอส ยู สอง ที นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยค่ะสำหรับเที่ยงนี้ขอให้ทุกคนนะคะกินข้าวอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่นะคะ